สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DEAW CHANNEL ในคลิปนี้ครับผมมีเคล็ดลับดีๆนะครับจะมาบอกกับท่านผู้ชมอีกแล้วครับนะครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับ ที่สอบถามเข้ามากันเยอะเลยนะครับว่า วิธีการ ปลูก กิ่งพันธุ์ตายางนะครับวิธีการเราจะปลูกยังไงนะครับแล้วก็อายุกี่ปีนะครับกี่เดือนนะครับหลังจากเด็ดยอดแล้วนะครับ กิ่งของเขานะครับจะใช้ เวลากี่เดือนกี่สัปดาห์นะครับถึงจะเอามาติดตาเป็นกิ่งพันธุ์ได้นะเดี๋ยวคลิปนี้ มีคำตอบครับ โอเคครับ แล้วก็มาถึงขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมนะครับขั้นตอนที่เราจะนะครับทำการปลูกกิ่งพันธุ์ตายางนะครับบางท่านนะครับ บางท่านสอบถามเข้ามากันเยอะนะครับว่าเราจะใช้นะครับกิ่งพันธุ์แบบไหนนะครับ สำหรับในคลิปนี้ครับผมจะบอกท่านผู้ชมครับ ตัวนี้นะครับเราจะใช้กิ่งพันธุ์โดยทั่วๆไปครับท่านผู้ชมสามารถหาซื้อได้นะครับหรือว่าที่เราเพาะไว้ก็มีนะครับโดยตัวนี้นะครับจะเป็นกิ่งพันธุ์ ที่เราเพาะไว้นะครับหรือไม่ใช่เพาะไว้ครับที่เราติดตาไว้นะครับถ้าท่านผู้ชมจะทำเป็นแปลงกิ่งพันธุ์นะครับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมไปหาซื้ออันดับแรกครับอันดับแรกเลยให้ท่านผู้ชมไปหาซื้อ กิ่ง ยางชำถุงมานะครับถ้าเราจะทำเป็นแปลงกิ่งพันธุ์ของ RRM 600 เราก็ไปซื้อพันธุ์600 มาแบบนี้ถ้าเราจะใช้กิ่งพันธุ์แปลงของเราจะใช้เป็น251แล้วก็ไปซื้อ ต้นยางนะครับยางชำถุงแบบเนี้ยนะครับ เป็น251เราก็ไปเลือกเอามาเอาเองนะวิธีการก็คืออันดับแรกเราต้องไปซื้อ ต้นพันธุ์มาก่อนนะครับโดยตัวนี้ครับผมจะเป็นของต้นพันธุ์ของ600นะครับตัวนี้ครับผมจะเป็นยางบัดดิ้งจะเป็นที่ผมทำไว้เองนะครับเนี่ยเดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูนะครับแล้วก็มาถึงขั้นตอนนะครับเราจะขุดหลุมท่านผู้ชมวิธีการปลูกนะครับเราก็จะขุดหลุมทั่วๆไปนะครับแบบนี้ท่านผู้ชม ขุดหลุมเหมือนที่เราปลูกยางนั่นแหละครับนะครับเหมือนกันเลย บางท่านนะครับอยากจะให้ ต้นกิ่งพันธุ์นะครับเวลาเราเด็ดยอดนะครับให้เขาแตกกิ่งเยอะๆนะครับก็จะใช้ของปุ๋ยฟอสเฟตก็ได้นะครับปุ๋ยฟอสเฟตลองก้นหลุมนะครับลองก้นหลุมแล้วก็คลุกเคล้ากับดินตรงนี้นะครับข้างหน้านี้แล้วก็คลุกเคล้าแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ตัวนี้คือผมจะไม่คลุกเคล้าเลยจะไม่ลองก้นหลุมเลยเราจะอาศัยก็คือให้ เขาขึ้นมาก่อนนะครับให้เขาแตกยอดขึ้นมาก่อนแล้วเราเข้ามาใส่ปุ๋ยบำรุง ส่วนวิธีการครับท่านผู้ชมก็เหมือนที่เราปลูกยางทั่วๆไป เนี่ยนะครับ ข้อดีของ ยางบัดดิ้งนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ท่านผู้ชมดูครับนี่คือยางบัดดิ้งนะครับ เนี่ยบัดดิ้ง เห็นไหมครับ รากเขาจะเยอะมาก คือปกตินะครับท่านผู้ชมถ้า เราปลูกในดินที่แห้งๆแบบนี้ ถ้าเราไปซื้อเป็นต้นพันธุ์ที่แบบว่าเป็นชำถุงมานะครับส่วนมากจะไม่ค่อยรอด แต่ตัวนี้ครับผมจะเป็นยางชำถุงนะครับคือรากของเขานะครับจะเดินหมดเลยอันนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับนี่รากฝอย นะครับรากฝอย เราต้องค่อยๆแกะด้วยนะครับ เพื่อนผมไม่ได้เอามีดมา เนี่ยครับวิธีการแกะครับท่านผู้ชมอย่าให้ดินเขานะครับเบ้าของเขาแตก นี่ระวังบนพื้นก่อนก็ได้ เพราะว่าถ้ารากของเขาแตก ดินของเบ้าของเขาแตกตรงนี้ครับรากเขาจะขาด เนี่ยเห็นไหมครับ นี่เวลาลงก็ลงนี่กดนี่เห็นไหมครับ นี่ท่านผู้ชม อันนี้คือข้อดีของยางบัดดิ้งเห็นไหมครับ เนี่ยแต่คือราคามันจะต่างจากยางชำถุงนะครับ ยางบัดดิ้งสตาร์ทเลยก็อยู่ที่ประมาณ40 บาทณเวลานี้นะครับแต่ถ้าเป็นยางชำถุงครับรากจะไม่เยอะขนาดนี้ถ้าเป็น อันนี้เขาเรียกว่า1ฉัตรนะครับ1ฉัตรตัวนี้ครับผมยางชำถุงปลูกไม่ได้ครับ รากไม่มีแต่ยางชำบัดดิ้งนะครับเห็นไหมครับรากเยอะนี่วิธีการปลูกท่านผู้ชม นี่นะครับ ลงนี้ เนี่ยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับก็คือเราจะใช้ ดินนะครับกบขึ้นมาให้ถึงตรงนี้เลย เนี่ยครับท่านผู้ชมเราจะไม่ คือให้ ตรงตาของเขาตรงนี้นะครับนี่ครับท่านผู้ชมก็เอาดินกบตรงนี้เลย แบบนี้ครับ บางคนนะครับ บางท่านนะครับคอมเมนต์เข้ามาว่า เวลาเราเลือกยางชำถุงหรือว่ายางบัดดิ้งมาปลูกเนี่ยครับ มันจะมี ใบแก่กับใบอ่อนอันนี้ผมแนะนำเลยครับท่านผู้ชมถ้าเราเลือกได้นะครับให้ท่านผู้ชมสังเกตตรงนี้นี่เห็นไหมครับ นี่ ไอ้ตรงนี้ครับกิ่งของเขานะครับจะ โผล่เริ่มโผล่ขึ้นมาแล้วถ้าเราเลือกมาแบบนี้นะครับโอกาสรอด มีเยอะมาก เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้ให้เขามาแตกที่แปลงเองนะครับให้เขามาแตกยอดที่แปลงเองแต่ถ้าเราเลือก ต้นที่ใบอ่อนมานะครับบางทีเขาออกจากแปลงมานะครับบางทีโดนแดดแก่ๆแต่จัดๆอย่างเงี้ยใบเขาก็จะแห้งไป นะครับ มันก็ การเจริญเติบโตก็จะช้านะครับท่านผู้ชม นะครับ โอเคแบบนี้ครับ นี่ เห็นไหมครับ เราก็จะผูกเดือยตรงนี้ไว้เห็นไหมครับเนี่ยแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการรดน้ำครับ แค่นี้ นี่นะครับท่านผู้ชมเรารดน้ำช่วงแรกนะครับ เห็นไหมครับเราก็ทำให้เขาแบบชุ่มเลย อันนี้นะครับวิธีการปลูกเราควรจะปลูกในหน้าฝนนะครับแต่ไอ้ของผมตรงนี้นะครับ มันจะมีปั๊มน้ำอยู่เราสามารถดึงน้ำขึ้นมาได้ ก็คือเราสามารถ รดได้ทุกวัน ตามที่เราต้องการนะครับแต่ถ้าเป็นแปลงของท่านผู้ชมครับผมคิดว่าห่างไกลจากน้ำหน่อยก็อันนี้ควรจะปลูกหน้าฝนนะครับให้ฝนเขาเป็นตัว ช่วยในการรดน้ำให้เรา เนี่ยครับผมแค่นั้นเอง แค่นี้ก็เป็นเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ที่ผมปลูกไว้ นะครับสำหรับยางบัดดิ้งที่ผมมาปลูกนะครับ แบบเดียวกันเลยที่แปลงเดียวกันเลย เนี่ยว่าการแตกยอดของเขาขึ้นมานะครับ จะเร็วขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับ นี่เราก็มาดู ยางบัดดิ้งนะครับ ที่ผมทำไว้เป็น ต้นกิ่งพันธุ์เหมือนกันนี่ครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อันนี้คือผมปลูกนะครับ ปลูกแค่1 เดือน เห็นไหมครับท่านผู้ชม1 เดือนนี้ก็คือนี่ครับที่เรามาปลูกเมื่อกี้นะครับ จะขนาดนี้ใช่ไหมครับนี่เห็นไหมการแทงยอดของเขาเนี่ยครับแค่นั้นเอง แต่คือข้อดีของผมก็คือ ผมจะขุดเป็นหลุม2ฝั่งแบบนี้ครับท่านผู้ชม ขุดหลุม2ฝั่งแบบนี้คือเราจะรดน้ำนะเพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าแล้งเนี่ยเราก็จะรดน้ำแบบนี้เห็นไหมครับ การแทงยอดของเขา เนี่ยครับมันก็คือข้อดีของการ เราได้กิ่งพันธุ์ที่ดี นะครับ แล้วก็ ยาง บัดดิ้งนะครับมาปลูกนะครับมันจะ เจริญเติบโตแล้วว่ามันจะแทงฉัดได้เร็วกว่ายางชำถุงนะครับนี่ก็คือข้อดี อันนี้คือผมไม่ได้แบบว่าเชียร์ให้แบบว่าให้ซื้อยางบัดดิ้งมาปลูกเลยนะครับ เพราะว่ามันจะมีราคาที่ต่างกันครับท่านผู้ชม แล้วแต่งบประมาณของเราครับผมนะ หลังจากที่ขึ้นมาตรงนี้แล้วครับท่านผู้ชมขึ้นมาตรงนี้2ฉัตรเราก็จะปล่อยทิ้งไว้ ประมาณ1 ปี นะครับพอประมาณ1 ปีหรือว่าขึ้นมาประมาณ2ฉัตรในกรณีที่เราจะใช้แบบกิ่งพันธุ์แบบเร่งด่วนนะครับ เราก็จะใช้แบบนี้ครับท่านผู้ชม คือให้เขาขึ้นมาประมาณ2ฉัตรนะ ตรงนี้แบบนี้ครับท่านผู้ชม คือ2ฉัตรนะครับ นี่เห็นไหมครับ ตรงนี้คือนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าจากโคนขึ้นมานะครับ ตาที่เราติดใช่ไหมครับ ขึ้นมา อันนี้คือ1ฉัตร อันนี้คือ2ฉัตรพอฉัตรที่2เราก็เด็ดเลยครับ เด็ดตรงยอดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ พอเราเด็ดยอดปุ๊บ กิ่งของเขาก็จะแตกมาตรงนี้เนี่ยครับท่านผู้ชม แตกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ระยะเวลาจากที่กิ่งเขาแตกขึ้นมาเนี่ยครับ เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ ก็คือ ประมาณ4 ถึง 6 สัปดาห์นะครับ4 ถึง 6 สัปดาห์ เราถึงจะใช้กิ่งพันธุ์ที่มันงอกขึ้นมานะครับ มาทำเป็นกิ่งพันธุ์ ติดกับ ต้นยางที่เราเพาะไว้ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ ว่ากิ่งพันธุ์ที่เรา เด็ดไว้แล้วก็เขาแทงยอดขึ้นมาเนี่ยครับ จะ มีลักษณะเป็นยังไงนะให้ท่านผู้ชมดูครับไป นี่ครับท่านผู้ชม นี่คือต้น กิ่งพันธุ์นะครับ ที่ผมเด็ดยอดไว้นี่เห็นไหมครับ เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับ เห็นไหมครับ กิ่งเขาจะแตกมาเยอะเลย อันนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหมครับ ก็คือที่ผมเด็ดไว้ที่ผมบอกท่านผู้ชมไปเมื่อกี้นะครับ ว่า เนี่ยท่านผู้ชมดูอันนี้คือ1ฉัตรครับ อันนี้คือ2ฉัตร นะครับ เราจะเด็ดตรงนี้นะครับ2ฉัตร เห็นไหมครับ เนี่ยเด็ดยอดตรงนี้ครับ แล้วทีนี้นะครับ กิ่งของเขาก็จะแตกมาตรงใต้ตรง วงตาใบตรงนี้ครับ เนี่ยครับ แบบนี้ เนี่ยแตกขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ยแบบนี้ครับ แล้ว กิ่งที่เขาแตกขึ้นมาแบบนี้นะครับเราจะใช้ได้ยังนะครับเพราะว่าอันนี้ เพิ่งขึ้นมา1ฉัตร1ฉัตรแบบไหนครับ ก็คือจากโคนตรงนี้นะครับท่านผู้ชมจากโคนตรงนี้ขึ้นมา เนี่ยครับก็คือได้แค่1ฉัตร อันนี้เรายังใช้ไม่ได้ครับอย่างน้อยนะครับต้องเป็น3ฉัตร ฉัตรที่2นะครับฉัตรที่2ประมาณ2ฉัตรหรือ3ฉัตรขึ้นไปนะครับแล้วก็ใบตรงนี้แก่ อันนี้เราก็สามารถนำ กิ่งพันธุ์ตรงนี้นะครับไปติดตา ได้เลย นะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดูอีกต้นหนึ่งนะครับสำหรับต้นที่ เขาเริ่มขึ้นมา2ฉัตรแล้ว เนี่ยครับท่านผู้ชม นี่คือเราก็เด็ดยอดเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ ท่านผู้ชมสังเกตดู อันนี้คือ1ฉัตร นี่ครับอันนี้คือ1ฉัตรอันนี้ฉัตรที่2แล้ว ฉัตรที่2พอฉัตรที่2เริ่มใบแก่แบบนี้นะครับนี่ใบแก่แบบนี้แล้วเขาก็จะ ยอดเขาก็จะ แตกขึ้นมา แบบนี้ครับจะแตกขึ้นมาแบบนี้นะครับแตกขึ้นมาเป็นยอดอ่อนแบบนี้นะครับอันนี้เรา กิ่งเนี้ยเราก็สามารถนำไปติดตาได้แหละอันนี้ แค่นี้เองง่ายๆนะครับท่านผู้ชมโอเคครับนี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆนะครับผมตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะครับสำหรับวิธีการ เลือก ยางชำถุงนะครับหรือว่ายางบัดดิ้งเพื่อมาเป็นต้นพันธุ์นะครับที่เราจะมาปลูกทำเป็น กิ่งพันธุ์แบบนี้นะครับกิ่งพันธุ์ไว้สำหรับติดตา ต้นยางหรือว่ายางชำถุงนะครับหรือว่า ยางบัดดิ้งนะครับที่เราเพาะไว้หรือว่ายางเมล็ดที่เราเพาะไว้ต้นกล้ายางนะครับแบบนั้นครับผมง่ายๆครับผมแค่นั้นเองท่านผู้ชมก็ลองเอาเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะครับผมนะครับลองเอาไปใช้กันดูนะครับ สำหรับท่านผู้ชมครับผมที่มีข้อสอบถามนะครับหรือว่าข้อที่เห็นเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับผมแล้วเราร่วมมาพูดคุยร่วมแชร์ประสบการณ์กันสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ